ที่ตลาดสดบางลำพูขอนแก่นค่ะคึกคักมากทีเดียวนะคะเพราะว่ามีลูกค้าเขาแห่กันมาซื้ออึ่งไข่เห็ดเผาะบักแงวแล้วก็ลูกฮวกค่ะโดยชื่อเหล่านี้นะคะเป็นอาหารประจำถิ่นก็จะมีตามฤดูกาลเรียกได้ว่าถ้าพลาดปีนี้ไปต้องรอกินใหม่ในปีหน้าค่ะ โดยนี้เราไปสำรวจบรรยากาศการซื้อขายอาหารประจำถิ่นกันค่ะโดยเฉพาะที่ตลาดบางลำพูภายในเขตเทศบาลนครขอนแก่นซึ่งระยะนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเริ่มฤดูฝนนะคะทำให้อาหารพื้นถิ่นหลายชนิดก็เริ่มทยอยออกสู่ตลาดกันโดยช่วงนี้ค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็เร่งออกหาในพื้นที่ป่าสาธารณะป่าชุมชนนะคะเพื่อที่จะนำสินค้ามาจำหน่ายนะคะมีหลากหลายเลยท่านผู้ชมลองดูก่อนมีอะไรที่รู้จักบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้นะคะโดยเฉพาะนี่ค่ะเห็ดเผาะนี่เห็ดเผาะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อึ่งไข่โอ้โหอึ่งไข่เขาบอกขายดีมากแล้วก็ฮวกหรือตัวอ่อนกบ ที่ตลาดเนี่ยจะมีมาวางจำหน่ายกันซึ่งอาหารเหล่านี้เป็นอาหารถิ่นนะคะที่มีเพียงปีละ1ครั้งก็คือใครพลาดฤดูฝนปีนี้ก็ต้องรอปีหน้าไปเลยล่ะค่ะ โดยคุณดวงใจเพ็งวิชัยชาวอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นแม่ค้าอาหารประจำถิ่นอยู่ที่ตลาดสดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่น บอกว่าช่วงนี้ของพื้นถิ่นเนี่ยออกช่วงฤดูฝนก็คือจะมีอึ่งไข่ไข่ผำบักแงวหรือชาวบ้านเรียกกันว่าลิ้นจี่ป่าหน่อไม้เห็ดเผาะดอกกระเจียวที่ขายดีสุดๆเลยนะคะฮอตฮิตเลยช่วงนี้ก็คือน้องอึ่งไข่ค่ะขายนะกิโลกรัมละ450 บาทนะคะตัวอ้วนๆ โดยทางร้านเนี่ยจะมีอึ่งไข่มาขายแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า คือมีมาได้ไม่กี่กิโลนะคะสำหรับอึ่งไข่แต่ว่าถ้าวันไหนฝนตกช่วงไหนฝนตกก็จะมีเยอะเป็นพิเศษค่ะทำให้ผู้ที่ชื่นชอบอาหารประจำถิ่นก็จะนิยมนำไปต้มก็เป็นเมนูอึ่งไข่ต้มใบมะขามอ่อนนะคะส่วนอีกเมนูหนึ่งที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยก็คือเห็ดเผาะเห็ดเผาะเนี่ยราคาสูงถึงกิโลละ600 บาทเลยนะคะเนี่ยหน้าตาแบบนี้เล็กๆแบบนี้กิโลละ600เลยค่ะส่วนฮวกหรือว่าลูกกบ เมนูนี้ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันทางร้านจะนำมาขายแบบลักษณะของจานเริ่มต้นจานละ20 บาทไปจนถึง100 บาทแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งค่ะ โดยคุณดวงใจบอกว่าตลาดเช้าช่วงนี้คึกคักมากเป็นพิเศษเลยเพราะว่าช่วงฤดูฝนแบบนี้คนเขาจะรู้กันเลยว่าอาหารพื้นถิ่นเนี่ยมันจะเริ่มออกมาเยอะแล้วอึ่งไข่ต่างๆฮวกลูกกบเห็ดเผาะพวกนี้มันจะเริ่มออกมาเยอะแล้วก็เป็นอาหารที่หากินได้เพียงปีละครั้งเขาก็เลยมาเลือกเดินจับจ่ายซื้อกันอย่างมากเลยในช่วงเช้าเพราะว่าถ้ามาสายเนี่ยขายหมดค่ะไม่ได้ซื้อกลับไปรับประทานนะคะผิดหวังจะเสียใจนี่อึ่งไข่ตัวอ้วนกลม แล้วก็อีกทั้งอาหารบางอย่างเนี่ยจะออกผลผลิตเพียง 1-2 เดือนเท่านั้น ถ้าไม่มาซื้อมาหากินช่วงนี้ก็คือต้องเสียใจด้วยนะคะ ต้องรอไปจนถึงปีหน้าเลย